สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวัน เลขเด่นแบบ 3 ตัวนะครับ ของแอดหนุ่มขอนแก่น งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 534 นะครับ หวยออก 97877 ทางเดินเลขโดยรวมของอาจารย์ 7 งวดหลังสุดหลุดไป 1 เข้าทั้งหมด 6 งวด สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือ 2 ใบด้านบนทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 437 นะครับ 437 แนวทางเด่นกำลังวันพฤหัสบดีนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน 16 เดือน 10 ปี 2568 ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดดั่งเม็ดทราย งวดใหม่อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 0189 นะครับ 0189 สำหรับงวดก่อนของอาจารย์ติด 3 ตัวเลยนะครับ มี 7 มี 8 แล้วก็มี 9 หวยออก 978 นะครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดดั่งเม็ดทรายทุกท่าน ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นล่างแบบ 4 ตัว อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 9701 นะครับ 9701 มาต่อกันที่แนวทางเด่นร้อยสิบหน่วยนะครับ ของอาจารย์เวียงพิงค์ งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์ติด 2 ตัวทุกท่าน มี 9 กับ 7 นะครับ ที่ติดหลักร้อยกับติดหลักสิบ หวยออก 978 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16 เดือน 10 ปี 2568 อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 12679 นะครับ 12679 แนวทางเด่น 110 หน่วยนะครับ ของอาจารย์เวียงพิงค์ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างนะครับ เลขเด่น 2 ตัวของแอดตี๋น้อย สูตรนี้ของแอดตี๋น้อยงวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 4 กับ 8 ก็จะมีเลข 8 ทุกท่านที่ไปด้านบนเข้าหลักหน่วยนะครับ หวยออก 97877 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 5 นะครับ ที่ลงไปด้านล่างเข้าหลัก 10 งวดที่ออก 64658 สองงวดหลังสุดของอาจารย์เข้านะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือ 2 ใบด้านบน แอดตี๋น้อยคำนวณได้ 7 กับ 0 ทุกท่าน 7 กับ 0 แนวทางเด่นด้านบนด้านล่างนะครับ เลขเด่น 2 ตัว วันที่ก็ด้านบนนะครับ 16 เดือน 10 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางบนนอนมาทุกท่าน บนนอนมางวดที่ผ่านมา มีเลข 7 นะครับ ที่เข้าหลัก 10 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 4 ที่เข้าหลัก 10 เหมือนกันนะครับ งวดที่ออก 64658 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวาสุดนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 70134 ทุกท่าน 70134 ตามนี้นะครับ แนวทางสูตรคำนวณบนนอนมา ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางกลุ่มวินบนของแอดยายผา งวดที่ผ่านมาใบด้านบนฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มีเลข 7 นะครับทุกท่าน มีเลข 7 ตัวเดียวนะครับ ไม่มีเลข 9 ไม่มีเลข 8 นะครับ สองตัวสามตัวของอาจารย์ก็หลุดไป สามงวดหลังสุดก็ตามที่เห็นนะครับ มีเข้ามีหลุด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือนะครับ วันที่จะอยู่ด้านบนสุดทุกท่าน 16 เดือน 10 สูตรคำนวณเลขวินของอาจารย์ได้ 05789 ชุดเด่นของอาจารย์นะครับ ได้ 905 ทุกท่าน 905 กับ 908 ชุดรองก็จะมี 705 708 แล้วก็ 709 สำหรับชุดถัดลงมานะครับ อาจารย์บอกว่าเป็นชุดเบาๆนะครับ ได้ 805 587 597 985 แล้วก็ 798 สองตัวไม่สนดับอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ได้ 05 06 08 09 แล้วก็ 02 แนวทางกลุ่มวินบนของแอดยายผานะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนเลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 682 ก็มีเลข 8 นะครับที่เข้าหลักหน่วยทุกท่าน หวยออก 978 ทางดูเลขของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดนะครับ ส่วนงวดใหม่ก็คือ 2 ใบด้านบน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 460 นะครับ 460 ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทาง 10 หน่วยบน เลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดกลมเกตนุช วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16 เดือน 10 มาต่อกันที่แนวทางสนเคเคของแอดโจอี้นะครับ สำหรับงวดใหม่ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 201374 นะครับ 201374 ต่อมาก็สนกะทินะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดใหม่คำนวณได้ 791204 นะครับ 791204 ต่อมาก็ 10 บนสายแข็งทุกท่าน 10 บนสายแข็งงวดที่ผ่านมาก็มีเลข 7 นะครับที่เข้า งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 4 สำหรับงวดใหม่ได้ 207 4895 นะครับ 207 4895 ถัดมาจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนของแอดปุ้ยนะครับ งวดที่ผ่านมามีเลข 8 ทุกท่านเข้าหลักหน่วย งวดก่อนหน้านั้นเข้าทั้ง 10 เข้าทั้งหน่วยนะครับ มี 4 แล้วก็มี 6 งวดที่ออก 646 สำหรับงวดใหม่ก็ 2 ใบด้านบนนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 3 4 5 6 7 นะครับ 3 4 5 6 7 แนวทาง 10 หน่วยบนของแอดปุ้ย ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 บนแบบ 2 ตัวนะครับ ทดลองสูตรของแอดมังกรเมลัย สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 6 กับ 8 ทุกท่าน 6 กับ 8 แนวทาง 10 บน แบบ 2 ตัวทดลองสูตร ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 2 ตัวนะครับ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 9 กับ 1 ทุกท่าน 9 กับ 1 ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขติดล่างของแอดขุนเดชนะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่านไม่มีเลข 7 นะครับ งวดก่อนหน้านั้นติด 2 ตัวเลยนะครับ งวดที่ออก 58 นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือ 2 ใบด้านบน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 9286 ทุกท่าน 9286 วันที่ 16 เดือน 10 ปี 2025 แนวทางเลขติดล่าง มาต่อกันที่แนวทางปัก 10 ล่างแบบ 5 ตัวของแอดบนดินแผ่นฟ้า ใครรอสูตรนี้อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมามีเลข 7 นะครับ ติดทั้ง 10 ติดทั้งหน่วย งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 5 นะครับ ที่ติดหลัก 10 งวดที่ออก 58 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสุดนะครับ 16 ตุลาคม 2568 อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 90123 นะครับ 90123 แนวทางปัก 10 ล่างแบบ 5 ตัวของแอดบนดินแผ่นฟ้า ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ